มานะครับตอนนี้ลมแรงนะครับลมแรง พายุมานะครับสวัสดีครับพายุมานะครับตอนนี้พายุเข้านะครับ น้องช้างของเราก็ อยู่นะครับน้องคำแพงนะครับ พายุเข้านะครับตอนนี้ลมแรงมากนะครับ ลมแรงมากครับตอนนี้ลมแรงมากนะครับ แรงมาก อันตรายนะครับ น้องช้างอยู่ไม่ได้นะครับสังเกตนะครับตอนนี้ช้างก็กลัวพ่อช้างนะครับ นะครับ น้องช้างของเรานะครับพังเพลงนะครับ แล้วฝนตกอย่างนี้น้องอยู่ยังไงครับทีนี้นอนก็ไม่ได้นะครับคืนนี้ นะครับ อันตรายนะครับฝนลมแรงมากนะครับตอนนี้ลมแรงมาก หญ้าล้มหมดแล้วครับ หญ้าล้มหมดแล้วครับตอนนี้ โอ้นะครับช้างครับเป็นช้างนะครับ ไม่มีโรงหมดแล้วก็ต้องยืนตากฝนอย่างนี้นะครับผม ลมแรงนะครับ ลมแรงนะครับ ต้นไม้ต้นอ่าลิ้นฟ้าล้มเลยครับเนี่ยโอ้หญ้าล้มหมดเลยครับว่าจะไว้ทำพันธุ์นะครับหญ้าเนี่ยจะเอาไว้ทำพันธุ์นะครับตอนนี้ ล้มหมดแล้วนะครับนี่นะครับน้องคำแพง ตอนนี้เราก็อยู่นี่นะครับ อ่าตอนนี้ก็เริ่มซาลงแล้วครับเริ่มซาลงแล้ว อ่าเริ่มซาเริ่มจะหยุดแล้วนะครับตอนนี้อ่าน้องช้างก็ คงกินหญ้าไม่ได้นะครับเพราะว่าฝนเปียกหญ้าหมดแล้วก็กินลำบากนะครับหญ้าเนาะ มาอีกแล้วครับ ครับน้องของเรากำลังออกมาครับสาวน้อยของเรานะครับ ก็เป็นนั่นคือบ้านของเขานะครับ คือบ้านของน้องคำแพงนะครับ เป็นบ้านของเขานะครับ เขาจะอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่คืนนี้ไม่รู้ว่าน้องจะนอนยังไงนะครับ เพราะว่าฝนตกหนักนะครับ เราจะเอามาผูกไว้ใต้ต้นไม้ก็กลัวต้นไม้ล้มนะครับ เอาไว้กลางแจ้งก็ปลอดภัยนะครับ แต่ก็ยังว่าครับกลัวฟ้ากลัวอะไรนะครับ เพราะว่า ฝนหน้านี้ก็มาทั้งฟ้าทั้งลมครับ อย่างวันนี้ก็ลมนะครับอยู่ มองมาทางนู้นก็มีฝนนะครับ ตกหนักมากครับตอนนี้ ไปหลบน้องยืนหลบอยู่ข้างๆป่าหญ้านะครับ แรงมากเลยครับ ปกติฝั่งโล่งๆฝั่งนี้พลายคำแก้วถ้าหยุดตกมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้อ่าทีนี้ก็ยังตกมันอยู่ก็เลยไม่เอาออกมานะครับ อ่าน้องเพลงก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ขออนุญาตลงคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าฝนตกหนักนะครับผม สวัสดีครับ